สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC อีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ เสียงแหบเสียงแหง นอนบ่อิ่มสองสามมื้อครับพี่น้องครับ ลงมาเบิ่งงานนำเพิ่นก่อนแล้ว เอาไปไสเนี่ย โอ้ ลงมาเบิ่งนำเพิ่นก่อน อ้าว พระฤาษี พระฤาษีเปลี่ยนไปพี่น้อง โอ้ย เสียงแหบเบิด นอนบ่อิ่มสองสามมื้อ พระฤาษีเปลี่ยนไปพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ เป็นจังได๋คือได้เปลี่ยนไปคักแท้ บวชจูงพ่อใหญ่
บวชจูงพ่อใหญ่ครับ
โอ้ ครับครับ พระฤาษีพี่น้องครับเนี่ย พระฤาษีเปลี่ยนไปแล้ววันเนี้ย บวชจูงพ่อใหญ่ ผมเผ้ายาวๆ หนวดเคราหายเบิดแล้วครับพระฤาษี โอ้น นี่พาเข้ามาเบิ่งทางในพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่นี่นะครับ มาถามเบิ่งพี่น้อง ฮีตคองประเพณีอันนี้คืออะไร
เทียนก่อน ปักเทียนก่อน
ปักเทียน อันนี้คืออะไร
ยังก็เพิ่นเอิ้นยังก็ปักเทียน ลูกหลานปักเทียน
ต้นเทียนบ่แม่นบ่เนี่ย
ต้นเทียน
โอ้ ต้นดอกเผิง โอ้ย ต้นดอกเผิง ต้นดอกเผิง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่น้องครับ มา ขออนุญาตมาเบิ่งทางพี้ก่อนพี่น้องเอ๋ย สืบสานประเพณีนะครับ แต่ตำอิดตำกอพี่น้อง นั่น พ่อใหญ่สารวัตรเรามาแล้วนั่น พ่อใหญ่มกทายกเรามาแล้วนั่น แม่นบ่นั่น แว่นตาดำๆ นั่นแม่นแน่เนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่ เออ โอ้ย เสียงแฮงบ่มีอยู่
บ่ได้ยินว่าซั่น
เสียงข่อยบ่มี ขอโทษขออภัยหลายๆ
ว่ามันสุดอยู่บ่
ว่ามันเป็ดกาได้เดี๋ยวนี้
ว่ามันสุดอยู่บ่ เครื่องแบบมันเป็นสัญลักษณ์ เจ้านายของคุณคือประชาชน
อันนี้คืออีหยังเนี่ย อันนี้คืออีหยัง
นี่ต้นดอกเผิง
เออ อันนี้ต้นดอกเผิง
ผู้ละสามอันบ่
ต้นดอกเผิงเนี่ยเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
อ้าว ยามมาเฮาว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่น แจกข้าวนำเพิ่นนี่ก็ต้องมีตัวนี้
อันนี้มันคือสัญลักษณ์แทนอีหยัง
สัญลักษณ์ของอันว่าเฮาได้แจกข้าวกันแล้ว
เดี๋ยวผมจะได้ลงไปวัดเฮ็ดฐานตั้งธาตุนะครับ
โอ้ ไปเฮ็ดธาตุเนาะ เออ ได้ นำคนลงไป
นี่คือว่าได้แจกข้าวนำกันแล้วนะ คันมีต้น
สัญลักษณ์ต้นดอกเผิงนี่คือ ที่มาที่ไปคือ
ที่มากะ
เพิ่นเฮ็ดไว้ใส่หยังอะนะ
ใส่หยังตัวนี้คือว่ามีเครื่องบริวารอยู่นี่
เครื่องบริวาร
เนี่ยอยู่แนวกินแล้วเขานี่
ต้นดอกเผิงเปรียบเสมือนเฮือนน้อยเพิ่นบ่ ถืกบ่ เออ มันต้องจังซั่น มันจังสิฮู้จักว่าต้นดอกเผิงคืออะไร ต้นดอกเผิงนี่คือปราสาทเพิ่นหรือว่าเฮือนเพิ่น
ปราสาทอีกต่างหาก
บ่ ปราสาทอีกต่างหาก
เออ อันนี้ต้นดอกเผิง
ต้นดอกเผิง บาดนี้อาหารข้าวของเครื่องใช้เอาเข้าในหั่น
เครื่องบริวารเครื่องกินอยู่นี่
โอ้ สนะ สะพะครัวเพิ่นซะซั่นน่ะ
เออ เฮือนครัว
เออ เฮือนครัวเพิ่นซะซั่น
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้อยู่นี่เบิด
โอ้ ก็เลยไปเอิ้นเป็นต้นดอกเผิง หลวงพี่เอามาให้ติดนำแน่
เฮ็ดมาเนี่ยบ่แม่นน้อยปีดอก ประมาณ 3 ล้านกว่าปี
โอ้ 3 ล้านอีกแล้ว มื้อนั้นก็ 3 ล้าน มื้อนี้ก็ 3 ล้าน โพดแล้ว
เพราะว่าซื้อล้านเดียวบ่พอเด้
โอ้ ซื้อล้านเดียวบ่พอ
เออ ไปล้านนั้นล้านนั้น
เอาละครับพี่น้อง ได้สาระนำพ่อใหญ่หลายเติบครับพี่น้อง
เพราะว่าความจริงนะ คนจะมา
เออ ซื้อนี่คือซื้อ 3 ล้านเนาะ ล้านเดียวบ่พอขายแล้ว
ที่แรกมันบ่มี ก็ไปอีกล้านหนึ่ง
เอาติดนำเพิ่นก่อนพี่น้อง ต้นดอกเผิง ต้นดอกเพิงนี่ก็คือว่าเอาเทียนมาเหน็บเทียนเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของก้อนขี้เพิงสมัยตะกี้เป็นก้อนขี้เพิงนะครับ
รอเองที่บ่มี
ซุมื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเทียนเทียนนั่นก็คือใส่เทียนเพิง ขี้เพิงก้อนขี้เพิงนะครับซุมื้อด่างเพิงมันหายากแล้วบ่ค่อยมี
ตัวนี้มันของสำรอง
แต่ว่าก็เอื้อนต้นดอกเพิงคือเก่า
ของแท้ ของแท้มันสิมีแม่มันผมอยู่แม่นบ่
อันนี้แม่นน้ำบักสังเนาะตัวเฮ็ดมันนี่เนาะ
ใช่อันวัตถุบ้านเฮานั่นล่ะ
น้ำบักสังกับหวานหอมบ่นี่
ขี้เม็ดขี้เม็ด
โอ้ขมิ้น
แต่แล้วเอาไหนล่ะปัก
มาปักมาปักลูกหลานมาปักมาปัก เออลูกหลานสู้คู่สู้คน
อันนี้บ่เอาเด้นี่
เออปักให้มันครบ3 อัน
โอ้ยนี่ล่ะอันเป็นระยะเบิ่งแล้วว่าสิใช้ได้ก็ได้เด้อ
ปักให้มันครบ3 อันเด้อเออ
จำนี้จำนี้
ผู้หนึ่งปักมันครบ3 อันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
บ่มัวบ่สงหลัก
เออน่ะนั่นเห็นว่าของข่อยยังครบสาม
ใช้จังสี่บ่
ใส่จังไหนก็ได้บ่เห็นว่าหมู่บ้าใส่อยู่นั่น เออนั่นละข่อยครบเลยได้3 อันข่อยพอแล้ว ต้นดอกเพิง คือว่า เหตุผลที่เฮ็ดมื้อนี้นะครับเพราะว่าลูกหลานทางไกลก็จะได้เดินทางกลับเนี่ย นะครับคือจังเจมันอยู่ทางภาคใต้ผมมันก็สิได้เมื่อใต้ นะครับโอ้เสียงก็ดีพี่น้องเอ้ย นอนบ่ได้พักผ่อนเต็มที่2 มื้อ 3 มื้อ นะครับ เฮ็ดบุญแจกข้าวนำพ่อใหญ่ อันเว้าแบบบ้านเฮาเว้าแบบเข้าใจกันง่ายๆคือเฮ็ดบุญแจกข้าว แต่ว่าต้นดอกเพิงนี่เป็น
อาเซียนนี่ล่ะบ้านเฮานี่รักษาไว้
ต้นดอกเพิงนี่คือเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ ใส่อันอาหารใส่หยังของ
สามอันเลยได้กู
นั่นละของว่าง่ายคือของผีของสางของนั่นนั่นละ แต่ว่านี่ก็คือว่าต้นดอกเพิงนี่ของ พ่อใหญ่นะครับเฮ็ดนำพ่อใหญ่
บ้านเฮาก็ที่นี่แหละ
วัตถุดิบก็สิมีก้านกล้วย นะครับ มีอันอิหยังทางในนั่น ตอกแต่ว่าสานกันเป็นถาด ไม้ไผ่นะครับแล้วก็ยอดกล้วย แล้วก็สิ่งสำคัญนั่นก็คือ อันนี้คือ ก้อนขี้เพิง สมัยตะกี้เอิ้นก้อนขี้เพิงแต่ว่าซุมื้อนี้ใส่เทียนแทนเอานะครับ มามาลูกหลานเบิดแล้วบ่โอ้เสียง เออปักโลดปักโลด ลูกพี่เสียวไปลงวัดแล้วบ่ เออปักเลยหนูปักเลย ปักตรงไหนก็ได้เนี่ยมองได้ว่างๆปักได้เบิดเลยเพอสีมันโอบเต็มหมดได้นั่น
นี่แหละอันกันของแม่พวกลูกเฟียนไปหาว่าบ่เคยเห็น เคยแล้วมีแต่บ้านพูดบ้านเดียว
ต้นดอกเพิงนั่น
เออบ้านนี้เขาบ่เฮ็ดจังซี่
ทางเงินเขาจะบ่มีบ่แนวนี่เอาอีหลีได้บ่ใหญ่นี่
แบบง่ายๆไปซื้อสัตว์มาเห็น
เออ เออเออครับครับ โอ้เพิ่นซื้อเอา
ซื้อเอามา
โอ้
ของเขาว่าบ่อยากให้เบิดนะอนุรักษ์ไว้
โอ้เว้าว่ามีอยู่บ้านอื่นแต่ว่าเพิ่นซื้อเอาว่าซั่นเถอะโอ้ยอย่าว่าบ่มีเถอะเว้ย
บ่เขาเป็นซี่ของเขามันอยากจะว่า
เข้าใจอยู่ว่ามันมีอยู่บ้านอื่นน่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคือเฮา
มันส่งนี่ นี่ของเขาจังซี่นี่นั่น
เออ
การกล้วยเท่านี้การกล้วยเท่านี้ขึ้นมามันพันจุ่มกันไว้
โอ
แต่เขาเป็นปลาสาดเพิ่น
้ โหปราสาทพึ่ง
เออตัวนี้
เอออันนี้ของเฮานี่ของแท้เนาะนี่เนาะ เออเอา
ของเขาน่ะอยากให้มันยากแน่
โอ้วางสั้นเถอะ
เออสอนลูกสอนหลานไว้ผู้ใดสิใส่ใจ
เออเกิดมาใหญ่รุ่นพอได้สืบสานต่อไป ครับผม
ผู้บอกอยู่นี่ก็ เพิ่นก็บ่ได้สอนมีแต่บอกเบิ่งไว้
ครับครับ พ่อใหญ่ทุนผู้เฒ่าเก่าเฮา
เออเบิ่งไว้บ่จื้อ
ครับครับโอ้
เจ้า
เออ
เบิ่งจะว่าไว้
เบิ่งไว้ยังบ่ให้จื้อเออคันจื้อบ่ได้เพราะมันเป็นงานสูญเสีย บ่เป็นงานได้ คันบ่มีงานสดก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่วันตัวเออพ่อใหญ่เราเว้ามีเหตุผล เออให้ดูไว้แต่ว่าไม่ให้จำ เป็นกุศโลบายผู้เฒ่าเบิ่งได้แต่ว่าบ่ให้จื้อไว้ คันจื้อบ่ได้มันสิเป็น งานบ่ดี งานบ่ดีตัวคันบ่มีงานศพก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่นะ <laughs> แต่ว่าแจกข้าวธรรมดานี่ได้เฮ็ดบ่
ถ้ามาแจกเขาอยู่บ้านทุกคู่จะต้องเฮ็ด จังได๋ก็ต้องเฮ็ด เออต้องมี เฮ็ดทุกคน
การแจกข้าว
เออมันเป็นผู้เฒ่า
อ๋อ
บ่แจกแล้วก็ บ่ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ปั่นเขาก็ได้
เอา ลูกหลานผู้เฒ่าผู้โถผ้าเฮ็ดผ้าทำนะครับก็ตามเฮ็ดตามข้องตามประเพณีเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง นะครับไปเดี๋ยวอวยก็มาทางพี่ตอนจานลอยจอดรถเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ขาวๆอยู่ทางพี่ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขามมาเบิ่งทางพี่ก่อน นะครับผู้ลงไปวัดก็ลงไปแล้วเพราะว่าลงไปวัดนั่นก็คือ ไปเตรียมสถานที่ นะครับเทปูนฉาบปูนเพื่อสิเฮ็ด ธาตุนั่นก็คือว่าเอาอัฐิของพ่อใหญ่เข้าไปไว้โอ้ มาพี่ผัดมาพ่อแม่ยานางบัดนี้เฮ็ดหยังน้อแม่นี่น้อ
กันนะก็มีนะ
จ้าเฮ็ดหยังน้อจ้าน้อนี่
ก็พ่อจะไม่นะ
โอ้ย ก็ให้ดีใจนะท้อนพ่อก็ดีพ่อใครก็บ่พ่อได้แม่ใหญ่เอ้ยเออให้พ่อน่ะดีใจนะ
บ่พ่อก็เห็นแล้วเฒ่านี่คือบ่เฮ็ดหยังบ่
เอาก็เฮ็ดอยู่นี่เด้มาเฮ็ดตัวนี้
มื้อใดก็พ่อจะเล่า
อย่าเว้าให้เจ้าของจังซั่นเฮ็ดอยู่นี่แม่เออคันกูบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดก็ว่างซั่นตัว <laughs> เออ
ออกคู่งานเด้อแม่เด้อ
อันนี้คืออีหยังครับเนี่ยเอาให้ถามนี่ก่อนอันนี้คืออีหยังอย่าฟ้าว่าไปทางอื่น
ต้นกระพึก
ต้นกันละพึก ต้นกันละพึกนี่มีหยังแน่ยาย
มีเครื่องอัฐบริขารมียาสีฟันสบู่ยาทาหัว
เอออันนี้คือโอ้อันนี้เงินตัวนี้
ตัวนี้เงินปัจจัย
ปัจจัย
ปัจจัยสี่
เป่าถึงว่าบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ธูปเทียนดอกไม้ปากกาสมุดเนาะของใส่เครื่องสอยเกี่ยวกับวัดกับว่า ยาสีฟอกยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่ เออ
นี่แหละเพิ่นจังได้ปรารถนาหากาละพึกกาละ
เฮ็ดจักอันครับยาย
อันนี้ใช่อันมัน
บ่แม่นเฮ็ดจักต้น
ต้นละอย่างละต้น
เฮ็ดจักต้น
ต้นสองต้นเท่านั้น
สองต้นกองบุญสองกอง
บ่แม่นอันนี้เฮาสิไปซักอันนี้จ๋าให้เพิ่นต้น
อ๋อ
ต้นนึงก็ใช้ต้นดอกเพิง
เออวางสั่นได้ไหม
แจกข้าว
เออแจกเขา นั่นเห็นบ่ล่ะมันก็ต้องถามในลูกหลานจังสิได้ฮู้ไปได้ภายภาคหน้า อันนี้คือต้นกาลพฤกษ์ บ่แม่นต้นผาป่าบ่แม่นต้นบักเบียงบ่แม่นต้นหยัง ต้นกาลพฤกษ์ <coughs> เอาไว้แจกเขา แจกเขา
อันผู้ขายาน้ำหัวแม่ใช้บาทให้เป็นท่านเป็นสะพานไกลคือเมืองฟ้า
เพิ่นว่า
ไปข้างหลังไก่พ่อเสียผ้าไปข้างหน้าพ่อต้นกาลพฤกษ์
จ้า ต้นดอกเพิงที่เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นไหม
ต้นเพิงบ่ได้เอาไว้ใส่ผ้าได้เอาจากนอก
นี่ก็นอกอยู่นี่นอกจังหน่อย
เอาคุยกันซะก่อนผู้เฒ่าผู้โถ นะครับตัวนี้ก็เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาฉันเพลอยู่พี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เตรียมไว้ให้พระสงฆ์นะครับมาฉันเพลนะครับสวดมนต์นะครับนะตามเหตุตามกล้องตามประเพณีพี่น้องมาแล้วต้นดอกเพิงมาแล้ว ผู้เฒ่าผู้โถทั้งผู้เฮ็ดต้นบักเบงเนาะ
เอาเพิงเบิดเท่านี้ขึ้น
นี่เด้นี่เด้เจ้า
ไปนี่บ้านพ่อ
ให้ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นเน็บน้ำว่างันลูกหลานเน็บเบิดแล้ว อันผ้าขาวๆผ้ายังไง ผ้าขาวๆนั่น
อันนั้น ทุ่ง อย่างทุ่งพอทุ่งไทยเพิ่นสิเฮ็ด ตรงวิญญาณขึ้นสวรรค์
อีหยังทุ่ง
ทุ่งไทยทุ่ง
ทงทง อย่าว่าทุ่งถอเพิ่นบ่ฮู้จักนำเฮาได้ทุ่ง
บ้านแบบว่าส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์นะ
ธงอ๋อเป็นธงไส้วันซะนั่นขาวๆนั่นพี่น้องครับ พื้นขาวๆนะครับเพิ่นสิเป็นธงเป็นหยัง มื้อนี้คือมื้อห่อข้าวต้มเนาะยายเนาะ แม่นบ่ ห่อข้าวต้ม มื้ออื่นมื้อหยังมื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นมื้อแจก
หาบ้านเฮาเอิ้นอีหยัง
บ้านแจกนี่ล่ะ
บ่แม่นอันปกตินั่นมื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นอีหยัง
แจกข้าว
แน่เมื่อวานบ่ได้ยินจังซี่ เมื่อวานได้ยินแนวหนึงเด้
ว่าจังได
มื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นหงายพระเขา
หงายพระเขาแล้วคือแจกเขา
นั่นล่ะให้เว้าจังซั่นซะเด้ ให้เว้าจังซั่นว่าคือบ้านฮีดห้องเฮานั่น เพิ่นไปเล่านั่นอันมื้อนี้ห่อข้าวต้มเด้อมื้ออื่นหงายพระเขานะแต่ว่าผมยังฮู้ว่าคำว่าหงายพระเขามันคือแจกเขาแม่นบ่ นั่นล่ะ
เขาคือแจกเขา
จ้าจ้าจ้า เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า มื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นหงายพระเขาเด้อผมก็เลยห่วยผู้ใดไปงุ้มไว้น่ะนะ <laughs> อันนี้คือข้าวต้มเนาะครับเนาะวันนี้เป็นวันห่อข้าวต้มพรุ่งนี้ก็เป็นวันแจก นะครับนี่ครับข้าวต้มกะมัดเอง ข้าวต้มมัดบ้านเฮา ครับก็สิมีอหยังแหน่ยายนี่มีข้าวสารมีถั่วดำ แล้วก็มีกล้วยเนาะ แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะนะครับ ไม่อย่าอ้วนลูกมาปักว่าซั่น อันนี้ธง อันนี้ธงชัยที่ถามไม่ใหญ่ว่าหั่นครับผมเอา เอามาเสร็จแล้วไม่ใช่อ้ว เพิ่นถามหาไม่ใช่อ้วมา ไม่ใช่อ้วเสียบเด้อไม่ใช่อ้วเด้อ
ข้าวสารข้าวต้มข้าวนุ่ม
เอ้ย อันนี้หมากพลูเนาะตัวนี้เนาะ เออ เมื่อวานนี่ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นโสกัน มื้อนี้ห่อข้าวต้ม มื้ออื่นหงายพาข้าวเด้อ นั่นน่ะ คือว่าคำว่า คำหมายก็ว่าหงายพาข้าวนี่คือแจกเนาะยายเนาะ เออ แจกข้าว เอา โอเคครับพี่น้อง จารย์หลอยกะสงสัยมาแต่โดนแหละ คำว่าหงายพาข้าวคือหยังอะนะ หงายแบบนี้บ่ซะนี่ เออ หรือผู้ใดงุ้มไว้เนาะยาย เอาเป็นว่าเข้าใจ ขออนุญาตบาดนี้สิลงไปวัดไปเบิ่งธาตุนำเพิ่นก่อน เพิ่นสิเฮ็ดหม่องไว้ธาตุไว้กระดูกนะครับ เดี๋ยวสิลงไปทางพุ้นล่ะครับพี่น้อง เอา จ้า เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ นี่ยายนะครับ โอเค พี่น้องเอ้ย คลิปนี้เอาส่ำนี้ละเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ ต้นดอกเผิง